นานมาแล้วเหล่าเทพนั้นมีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ ทว่าเมื่อกาลเวลาผ่านไปกลับถูกลืมเลือน ดังนั้นเหล่าเทพและสิ่งวิเศษจึงได้รับคำเชิญชวนจากแม่งูตนหนึ่ง หากว่าพวกท่านต้องการเรียนรู้และใกล้ชิดกับมนุษย์อีกครั้ง ตามเรามาสิ แล้วท่านจะได้รับสิ่งนั้นสมใจปรารถนา แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกตนที่หลงเชื่อคำเชิญชวนหรอกนะ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีเหล่าเทพที่ไม่ประสีประสาติดตามไปยังง่ายดายถึง3ตนด้วยกัน พวกเขาเดินทางผ่านผืนป่าอันไม่คุ้นเคยลึกเข้าไปเรื่อยๆ โดยในระหว่างทางพวกนั้น พวกเขามีเพียงจุดหมายเดียวร่วมกันก็คือ เปลี่ยนชีวิตที่ถูกลืมเลือนอันแสนน่าเบื่อนี้ และแล้วพวกเขาทั้งสามก็ได้ปรากฏกายต่อหน้าผู้ดูแลสวนและศาลาแห่งหนึ่ง ยินดีต้อนรับสู่สวนเที่ยงคืน ว่าแต่ว่าพวกท่านมีนามว่าอย่างไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ Rosine นะคะ สโลแกนคือนอนดึกตื่นเช้า นอนเช้าตื่นบ่ายค่ะ เฮ้
สวัสดีครับฟิโอเองนะครับกฎของเวลาคือหมุนไปตามโลก ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์โลกก็หมุนตามเดิม
สวัสดีครับผม Leonix ความตายนั้นไม่ได้ตรงข้ามกับการมีชีวิต แต่มันคือส่วนหนึ่งของการมีชีวิต
หือพูดอะไรไม่เห็นเข้าใจเลยอ่ะ เอาเป็นว่าเจอกันวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะคะทุกคน แล้วเจอกันนะ ปริ้นปริ้น